กินเลย ชูชิกินเลยลูกกินเลยไม่ต้องตกใจ ไม่เจอกัน อุ้ย หิวจัด หิวจัดอุ้ยเบาๆลูกเบาๆเบาๆเบาๆอุ้ยอุ้ย เบาลูกเบาๆหิวจัด สวาบเอ้ยเอ้ย อุ้ยอุ้ย อย่าไปกิน เบาๆลูก จามฟุดฟัดฟุดฟัดเห็นบาดแมวกูไม่เอาแล้ว กูก็กลัวเหมือนกันนะบาดแมวกูไม่เคยเป็นนะบาดแมว ถ่ายเอาพระอาทิตย์ สองอุทัย ในรุ่งเช้า ของวันที่30 มีนา 2565 นะครับ สวยงามครับ อาทิตย์อุทัย ความดูบัว บัวเจ้าวิชาออกดอกแล้วนะครับ ดูที่ดูดิ มองไกลๆเห็นดอกขาวๆสวยงามครับ ขอดูชมหน่อย โอ้ โอ้กว่าจะได้ดูต้อง แหวก มานะครับโอ้ออกแล้วนะครับ สวยงามสวยงามดอกแรก บัวที่เจ้าปีชาเขาปลูกไว้ เมื่อสมัยให้เขาปลูกตอนเป็นผู้เป็นคนนะครับ ตอนนี้ออกดอกได้สวยงาม แต่มีรอยของ แมลงมาแทะ กัดกินไปหน่อย ก็ธรรมดาอยู่ที่พื้นที่ธรรมชาตินะครับ แต่เป็นดอกแรกของบัวที่เจ้าปิชาปลูกไว้ เหมือนได้ พลังอานิสงส์ ได้ ประดับไว้ในลำเหมืองนี้นะครับ ข้างแนว กำแพงบุญตรงนี้นะครับ ข้างกำแพงบุญ เป็นบุญบารมีของเขาครับสาธุสาธุ ตรงนี้ก็ เป็น ที่ เอา ลูกแก้วองค์ครูบาตัน พร้อมกับฟันของ เจ้าคุณปู่จันเนื่องชมพูฝากไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้ลูกหลานได้กราบไหว้บูชา ผ่านไปผ่านมา น้อมกราบสักการะได้ อย่างสนิทใจ ว่าเราไม่ได้กราบไหว้แค่กำแพง แต่มีนัยยะว่า ได้ร่วมทำบุญ สร้าง สมทบทุน กฐินผ้าป่า ตลอดจน ร่วมสมทบทุนปอยหลวง ร่วมสมทบสร้างซื้อที่ธรณีสงฆ์กับท่านเจ้าคณะไว้ จึงได้ขอกราบเรียนท่านว่าจะขอบรรจุ องค์ลูกแก้วครูบาตันพร้อมฟันคุณปู่จันทร์ ซึ่งท่านเป็นบิดาของลูกหลาน เป็นปู่ของหลานๆทุกผู้ทุกคนในตระกูลเนื่องชมพูไว้ตรงมุมนี้นะครับ สาธุ สาธุ ด้วยบุญบารมี